สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญนำพา Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมในหัวข้อ คนที่คุณกำลังคุยอยู่ เขาคิดยังไงกับคุณของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมมีราศีตุล ราศีกุม และก็ราศีเมถุนนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ มันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ อาจจะตรงกับบางคนหรือไม่ตรง ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ Wheel of Fortune คือไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่แห่งความหลุดพ้นนะคะเพื่อนๆ ไพ่แห่งความหลุดพ้น คุณนะคะจะมีโชคนะคะเพื่อนๆ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ คุณจะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ไม่ว่าชีวิตของคุณที่ผ่านมาคุณจะพบเจออุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าไพ่ Wheel of Fortune นี้ขึ้นมานะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะหลุดพ้นนะคะ คุณจะหลุดพ้นจากปัญหา คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ดวงชะตาฟ้าเปิด โชคดีดวงดี ถ้าถามคนเจ็บป่วยนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ที่เจ็บป่วยอยู่คุณจะหายป่วยนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ มันเป็นไพ่แห่งกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ จะหมุนเปลี่ยนนำพาชีวิตของคุณให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณป่วย คุณเจ็บ คุณป่วยอยู่ คุณก็จะหายป่วยนะคะ คุณจะเป็นคนที่ดวงชะตาฟ้าเปิดทุกด้านเลยนะคะ โชคดีดวงดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ ดวงชะตาฟ้าเปิดนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ไพ่ใบนี้คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานนะคะ คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายนะคะ ทีนี้เรามาดูคนที่คุณกำลังคุยอยู่ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เรามาดูพลังงานของเขานะคะ ว่าเออคนคนนี้เขาอยู่ในธาตุไหน ราศีไหนบ้างนะคะคนคนนี้นะคะ ที่คุณกำลังคุยอยู่ เขาคนนี้เขาอาจจะอยู่ในธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุไฟนะคะ สามไม้เท้า ธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก คนเกิดวันจันทร์นะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ ธาตุดินนะคะ แปดไม้เท้าธาตุไฟนะคะ ธาตุดิน ธาตุลม ตุลกุมเมถุน แปดดาบ เรามาดูพลังงานของคนที่คุณคุยอยู่เขาคิดยังไงกับคุณนะคะเรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ เขามีพลังงานของชาวธาตุดินขึ้นมานะคะเพื่อนๆดินน้ำลมไฟขึ้นมาหมดเลยนะคะเนี่ย เขาคนนี้นะคะเข้าอยู่ทุกธาตุเลยนะคะธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะคะแล้วก็ทุกราศีเลยนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นในราศีกันพฤษภมังกรกรกฎมีนพิจิก ตุลกุมเมถุนเมษสิงห์ธนูนะคะ เนี่ย มีทุกราศีทุกธาตุเลยนะคะคนที่คุณกำลังคุยอยู่เขาคิดยังไงกับคุณนะคะเขามีทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะอยู่ที่ว่าชาวธาตุลม จะไปพบเจอคนอยู่ใน ธาตุไหน ราศีไหนนะคะแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูชีวิตเขาหน่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเขาคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตนะคะสีไม้เท้านะคะ สีไม้เท้าเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิต เขามีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะคนคนนี้เขาอาจจะรวยนะคะเพื่อนๆรวยนะคะเนี่ย เขาคนนี้นะคะนี่เขาเขารอคอยคนที่ใช่ของเขาอยู่นะคะสามไม้เท้านะคะการรอคอยคนที่ใช่เนี่ยเขาอยากจะได้ความรักที่ดีๆนะคะเพื่อนๆเนี่ย เขาเป็นคนใจดีมีเมตตานะคะราชินีถือถ้วยใจดีมีเมตตา ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะคนคนนี้นะถ้าเขาเป็นผู้ชายก็เป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนนะคะเขาเป็นคนใจดีนะคะอยู่ใกล้แล้วมีความอบอุ่นอยู่ใกล้แล้วมีความสบายใจนะคะคนนี้นะคะ The Moon คนเกิดวันจันทร์ก็ได้นะคะ The Moon นะคะนี่ เขาคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีคนหนึ่งนะคะเขาอาจจะรวยเขามีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะเพื่อนๆคนคนนี้นะ หนึ่งเหรียญแล้วก็เก้าเหรียญแล้วก็สิบเหรียญนะคะเพื่อนๆเงินใหญ่นะคะเพื่อนๆนี่เขารวยนะคะเขามีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะชีวิตของเขามีความราบรื่นนะคะเพื่อนๆนี่ราบรื่นเขามีความสุขกับครอบครัวนะคะญาติพี่น้องพ่อแม่ของเขานะคะเขามีความสุขที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆนี่เขาอาจจะพบเจอความรักที่มันมืดแปดด้านนะคะมืดแปดดาบนะคะนี่ความรักที่มันมืดแปดด้านความรักที่มัน พบเจอความรักที่มัน เป็นความรักที่ไม่แยแสไม่แคร์กัน นะคะเนี่ย คนของเขานะคะหรือกับเขาเนี่ยแหละต่างคนต่างไม่สนใจกันไม่แยแสไม่แคร์กันนะคะความรักของเขามืดแปดด้านนะคะ ผิดหวังในเรื่องความรักมานะคะ The Moon นี่คือพลังงาน ชีวิตของเขานะคะเพื่อนเขารวยนะคะคนคนนี้ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้ที่คุณกำลังคุยเขาอยู่ตอนนี้นะเขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะ สามดาบ เก้าดาบ ห้าดาบ โอ้ อะไรดาบขึ้นมานี่สับอีกทีดิ The Death The Hangman The Hangman เด็กถือดาบ Magician Strength เด็กถือถ้วย แปดไม้เท้า ใต้สำรับ The World เรามาดูกันนะคะว่า คนที่คุณกำลังคุยอยู่เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขานะคะเพื่อนๆ เขาคิดว่า เขาไม่ได้คิดกับคุณ เป็นแฟนเขานะคะเพื่อนๆ ไม่ได้คิดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ดาบขึ้นมาหมดเลยนะคะ ไพ่ดาบนะคะ สามดาบ เก้า เก้าดาบ ห้าดาบ แล้วก็ The Death แล้วก็ The Hangman นะคะ เข้าหมดขึ้นมาหมดเลยนะคะเพื่อนๆนี่ เขาไม่ได้คิดกับคุณถึงขั้นที่ว่าเออ จะคบกับคุณเป็นแฟนนะคะเพื่อนๆนี่ เขาคิดแค่อยากจะคบกับคุณแค่เป็นเพื่อน เขามีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณนะคะ คบกับคุณคุยกับคุณ แค่เพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขารวยนะคะเพื่อน เขาอาจจะเป็นคนรวยคนที่มีฐานะดีคนหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมีสิบเหรียญเก้าเหรียญแล้วก็หนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะ คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะเนี่ย เพราะว่าเด็กถือดาบคือคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้หน่อยเลือกนะคะเพื่อน เป็นคนที่เลือกเลือกความรัก เพราะว่าคนคนนี้นะเขาเคยเจ็บในเรื่องความรักมาก่อนนะคะ เพราะว่าเนี่ยสามดาบเก้าดาบ ห้าดาบ The Death Hangman เนี่ยคือเขาความรักของเขาที่ผ่านมาอาจจะพังลงนะคะ อาจจะจบในเรื่องความรักมานะคะเขานะเขาทำให้เขาเจ็บเขาทำให้เขาเสียใจนะคะเพื่อนๆเนี่ย และตอนนี้นะเขาก็ไม่ได้รักใครง่ายๆนะคนที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขามาเป็นแฟนของเขามาเป็นสามีของเขามาเป็นภรรยาของเขานะคนคนนี้ต้องดีนะคะเพื่อนๆนี่ ต้องดีนะคะเพราะว่าราชินีถือถ้วยนะคะคนคนนี้ต้องเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนเป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนอะไรประมาณนี้นะคะคนคนนี้เขาเลือกนะคะเพื่อนนี่เขาเลือก เนี่ยเขารอคอยคนที่ใช่ของเขาเท่านั้นนะคะเนี่ยรอคอยคนที่ใช่ของเขาเท่านั้นเพื่อที่จะได้มาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะสีไม้เท้านะคะเนี่ย อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงได้นะคะเพื่อนๆดวงชะตาฟ้าเปิดให้คุณนะคะเพื่อนๆ ทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินความรักนะคะชาวธาตุลมมาท่านคุณนะคะ ที่คุณรัก เขาและก็ชอบเขานะคะคนที่เข้ามาคุยกับคุณคนนี้นะคะ คุณถ้าคุณพยายามนะคะเพื่อนๆนี่เออเป็นไม้เท้านะคะถ้าคุณมีความพยายามนะคะความรักครั้งนี้อาจจะมีความสำเร็จได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าแปดไม้เท้านะคะความรักครั้งนี้อาจจะมีการพัฒนา ถ้าคุณรักเขาชอบเขาให้คุณเข้าหาเขานะคะเพื่อนๆให้เข้าหาเขาแล้วก็ คุยค่อยๆคุยเขานะคะคนคนนี้นะนะคะคนคนนี้นะค่อยๆคุยเขา คุยกันศึกษากันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเนี่ย เอาสิ่งที่ดีๆให้กันเอาสิ่งที่ดีๆเรื่องที่ดีๆมอบให้กันนะคะความรักครั้งนี้ของคุณอาจจะเป็นความรักที่ มีการพัฒนานะคะเพื่อนพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ความรักของคุณจะมีความสำเร็จนะคะเพราะคนคนนี้นะคะเพื่อนๆคนที่คุณ กำลังคุยอยู่เขาคิดยังไงกับคุณคือเขาคิดเป็นแค่เพื่อนนะคะตอนนี้เขาคิดกับคุณว่าเป็นแค่เพื่อนเขาก็มีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณนะคะเนี่ยเพราะว่าเขาคนนี้เป็นคนที่เข้มแข็ง เข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วก็เป็นคนฉลาดนะคะเพื่อนเป็นคนฉลาดเป็นคนมีสติปัญญาดีนะคะคนคนคนนี้นะคะเนี่ย เขาอาจจะมีอีโก้ในเรื่องของความรักนะคะ เลือกนะคะเพื่อนเลือกรอคนที่ใช่ของเขาเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะคะถ้าคนไม่ใช่เขาก็ไม่สนใจอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยตอนนี้เขาคิดกับคุณแค่เพื่อนนะคะแค่เพื่อนเพราะว่าเขารวยนะคะเขาเป็นคนรวยเขามีคล้ายๆกับว่าเขาสามารถเลือกได้อะไรประมาณนี้นะคะคนนี้นะ แต่ไพ่ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าเนี่ย ถ้าคุณรักเขานะคะ คุณรักเขาคุณชอบเขาให้คุณพยายามนะคะเพื่อน ให้คุณพยายามความรักครั้งนี้จะมีความสำเร็จความรักครั้งนี้จะมีการพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะความรักของคุณกับเขาจะเป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่ดีเขาจะเปิดเขาจะยอมเปิดใจให้กับคุณนะคะเพราะว่าเป็น The World ขึ้นมานะคะเพื่อน The World คือความรักที่ดีนะคะความรักที่ ถึงขั้นแต่งงานเลยนะคะเพื่อนๆ The World นะคะ ชาวธาตุลมนะถ้าคุณชอบคุณรักเขาให้คุณพยายามอย่างมากเลยนะคะ เพราะเขาเป็นคนแข็งแกร่งแข็งแกร่งในเรื่องของความรักชีวิต ความรักของเขาที่ผ่านมานะคะ เขาพบเจอนะณตอนนี้เขาแข็งแกร่งมากๆเลยเขาฉลาดเขาเป็นคนที่มีความรู้มีความฉลาดมีสติปัญญาดีความรักครั้งนี้นะคะจะเป็นความรักที่ดีของคุณนะคะเพื่อนๆนี่ ถึงขั้นแต่งงานได้เลยนะคะเพราะว่า The World นะคะ The World คือมีครอบครัวแต่งงานมีครอบครัวมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะ The World คือไพ่ที่ ความรักที่ดีนะคะความรักที่มีความมั่นคงความรักที่มีความสมหวัง ความรักที่ใช่เนื้อคู่กันนะคะความรักที่มีความผาสุกอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ดีนะคะดีมากๆเลยนะคะถ้าไพ่ The World ขึ้นมาใต้สำรับนี่ดีมากๆเลยเนี่ยถ้าคุณรักเขาชอบเขาให้คุณพยายามนะคะเพื่อนๆพยายามและคุณความรักครั้งนี้ของคุณจะมีความสำเร็จนะคะเข้าใจแข็งนะคะเพื่อนๆให้คุณพยายามอย่างมากเลยนะแล้วจะมีความสำเร็จในอนาคตวันข้างหน้าคุณทั้งสองคนอาจจะได้แต่งงานกันนะคะเพื่อนๆ The World ขึ้นมานะคะ แต่งงานกันนะคะ มีสี่ไม้เท้านะคะสี่ไม้เท้าแล้วก็ สิบเหรียญนะคะถ้าคุณกับเขาได้แต่งงานกันนะคะ คุณกับเขาจะมีเงินนะคะเพื่อนๆมีมรดกทรัพย์สินเงินทองด้วยกันนะคะเพราะว่าสิบเหรียญแล้วก็เก้าเหรียญแล้วก็ หนึ่งเหรียญนะคะ ถ้าความรักของคุณครั้งนี้ ถ้าคุณมีความพยายามมากเท่าไหร่ ก็จะมีความสำเร็จมากเท่านั้นนะคะ จะเป็นความรักที่ดีนะคะเพื่อนๆ พวกเขารอคอยคนที่ใช่ของเขานะคะ คนนี้เขารอคอยคนที่ใช่ของเขาเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณรักเขาให้คุณพยายามนะคะเพื่อนถ้าคุณพยายามแล้ว คุณความรักของคุณครั้งนี้จะมีความสำเร็จราบรื่นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไพ่ข้างล่างนี่เป็นไพ่ดีหมดเลยนะคะ ไพ่ที่ดีหมดเลยนะคะ เด็กถือถ้วยนี่ก็คือความรักที่ดี ความรักที่มีความเมตตา ความรักที่จิตคนนี้เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม จิตใจมีเมตตานะคะ มีจิตใจที่โอบอ้อมอารี ชอบทำบุญนะคะ คนคนนี้นะ ชอบทำบุญ คุณด้วยก็ได้นะคะ ไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะเพื่อน อาจจะมีการแต่งงานเฉลิมฉลองกันได้นะคะเพื่อนๆอนาคตวันข้างหน้านะคะ ให้คุณพยายามนะคะ ถ้าคุณ รักเขานะคะ ชาวธาตุลมนะคะ จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ